สวัสดีครับ เอ ที เครื่องเสียงนะครับ วันนี้มีวัตถุเสียงดังมาอีกแล้วนะครับ เป็นลำโพง สิบแปด นิ้วจากแบรนด์ IBA รุ่น Hybrid นะครับ Hybrid นะครับตัวนี้อ่ะ สิบแปด นิ้วแม่เหล็กใหญ่สะใจนะครับ หนาด้วยนะครับ voice coil ห้า นิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ราคาไม่ถึง หกพัน บาทนะครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึง หกพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูสเปคใกล้ๆกันนะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคด้านหลังกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริด แม่เหล็กกว้างอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นะครับ หนาอยู่ที่ ห้าสิบ คือ แม่เหล็ก สอง ก้อนหนาก้อนละ ยี่สิบห้า มิล สองก้อนเป็น ห้าสิบ นะครับ ยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ส่วนสาย lead นะครับที่เชื่อมต่อระหว่าง Biting Post เข้าไปยังไว้นะครับ เส้นก็ถือว่าใหญ่นะครับ ประมาณ สองจุดห้า นะครับ พร้อมกับที่ล็อกสาย lead นะครับ ไม่ให้มันขาดนะครับ เพราะว่าบางรุ่นสมัยก่อนๆนะครับ สมัยประมาณอยุธยาหรือว่ากลับไปอีกนะครับ สาย lead ตรงนี้มันชอบขาดนะครับ เวลามันเต้นแรงๆนะครับ มันจะขาดนะครับ อันนี้ก็ทำการเชื่อมไว้ให้แล้วนะครับ มัดไว้เลยนะครับ กระดาษเป็นกระดาษเย็บเครื่องน้ำยานะครับ spider เป็นแบบแผ่นเรียบพร้อมแหวนกด spider แบบเหล็กกดไว้พร้อมกับขันน็อตไว้เลยนะครับ แน่นหนาแน่นอนนะครับ ตัวนี้ถือว่าน้ำหนักเยอะนะครับ โครงไฮบริดก็จะต่างจากโครงลำโพงทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็จะหนาอยู่ที่ห้าเซนติเมตรนะครับ โครงลำโพงก็อยู่ประมาณสี่เซนนะ ตัวนี้จะเป็นโครงใหญ่ห้าเซนติเมตร นะครับใครที่อยากเอาไปทำรถแห่ ใส่เครื่องเสียงในรถแห่นะครับลำวงเครื่องเสียงกลางแจ้งงานแข่งนะครับอ่าก็เอาตัวนี้ไปใส่ไว้ห้านิ้วดอกใหญ่ๆ สะใจนะครับ หน้าดอกนะครับอ่ามาดูที่หน้าดอก หน้าดอกนะครับเป็นแบบเซราแบบสองลอนนะครับ เคลือบน้ำยา นะครับ ขอบเย็บนะครับ ติดกาวด้านหลังด้วย ตัวนี้ก็มีที่ล็อกนี่ครับล็อกสาย lead นะครับมาตีแบรนด์ IBA ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าความต้านทานหรือว่า impedance ดอกกันเลยนะครับ เราก็จะใช้ตัว แอล ซี อาร์ เหมือนเดิม เย่เข้าไปแบบนี้ ค่าโอห์มดอกไฮบริด ที่วัดได้ นะครับแค่นั้น อยู่ที่ ห้าจุดสอง โอห์มนะครับ ตัวนี้เป็นไว้ห้านิ้วค่าความต้านทานที่ ห้าจุดสอง โอห์มนะครับ ราคา ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ใครชอบใครอยากได้ก็รีบเข้ามาดูมาฟังกันก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่หาก็ต้องซื้อนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง เอ ที เครื่องเสียงด้วยกัน ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับสายรถแห่เครื่องเสียงกลางแจ้งต้องการดอกลำโพง ตูดใหญ่ๆ โครงหนาๆ น้ำหนักเยอะๆ ไว้ใหญ่ๆ ราคาไม่แรงก็ลองดูรุ่นนี้เลยนะครับ